ครับ สวัสดีครับ มาเจอกันอีกแล้วนะครับกับ Boonchoo Channel ครับผม เอาพี่น้องครับ ผู้ใดรอคอยอยากจะได้งัวงามหรือถ่าเบิงงัวงามๆเฟรมใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆอยู่นะครับเนาะผมกะสิพามาเอาในคลิปนี้อีกเด้อครับพี่น้องครับ เป็น คลิปจากโชคมีชัยฟาร์มวัวงามเมืองพยัคฆ์ครับพี่น้องเพิ่นมีงัวชุดใหม่มาฝากพี่ฝากน้องให้ได้เลือกชมนี่หลายเลยเด้อครับเด้อผู้ใดมักแม่ลูกเฟรมใหญ่ๆใส่ใหญ่ๆพร้อมกับงัวทองนะครับพี่น้องครับหมู่แม่ลูกราคาเกษตรกรก็มีให้เด้อครับเด้อนี่ตั้งตัวนี้ลูกแดงๆมาเบิ่งกันว่าลูกพอใดนะครับจังไปเบิ่งกันพิกัดของโชคมีชัยฟาร์มก็อยู่ที่บ้านเมืองแรงตำบลป่าหลานอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับอยากได้งัวใหญ่ราคาสมราคาไปเลี้ยงแบบบ่อายไผกะมาเลือกนี่ได้เลยเด้อครับพี่น้องเด้ออ่ะ นี่แหละเช้าวันพฤหัสบดีที่4นะครับเนาะสิพามาเลือกชมเอาเบิ้งให้จบกันแล้วกันครับพี่น้องครับรับรองมีของดีมาฝากแน่นอนนะครับเนาะ อ่ะก่อนอื่นกะสิพาไปทักทายกับ ทางเจ้าของคอกครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ FC อาจารย์บุญชูแล้วก็ FC ของโชคมีชัยฟาร์มนะครับวันนี้พบกันอีกคือเก่า นะครับวันนี้ก็มีของ สวยๆงามๆคือเก่าเหรอครับ
ครับ
ประมาณ 8-9 เบอร์ครับ
นี่นะครับโดยเฉพาะแม่ไอ้ลูกหัวโล้นตัวนี้บักไงเลยนะครับพี่น้องอ้างๆลึกๆตะกี้บ่หลุดเงินแสนแท้ๆ
ดูหมูนะครับ ครับ ครับ
เอาฝากเบอร์โทรช่องทางติดต่อ
ครับฝากเบอร์โทรการติดต่อของเขากับ ID Line 0857471440ครับอีกเบอร์หนึ่งกับ0932859643ครับ Facebook โชคมีชัยฟาร์มนะครับวัวงามเมืองพยัคฆ์นะครับการรับประกันของเฮา1 เดือนนะครับเต็มการส่งฟรีกับทั่วภาคอีสานครับ
ครับผมส่งฟรีให้ทั่วภาคอีสานนะครับพี่น้องต่อได้รับประกันก็คือว่าถือว่าดีเยี่ยมเลยครับเอาตัวแรกเบอร์หนึ่งจะเอาเริ่มจากตัวไหน
ครับ ครับผม ตัวนี้เลยครับผม
เอาเริ่มจากงัวเงินแสนเก้านี่แหละครับพี่น้องมาเบิ่งราคามื้อนี้กันเป็นแม่ลูกนะครับทรงลูกงามแล้วก็แม่ค่อนข้างที่จะอ้างหนาลึกเป็นลูกโตผู้นะครับเด้อแต่ว่างามเป็นอนาคตพอพันธุ์ได้
ครับผม
เอา แม่นี่นี่เป็นไอ้ลูกพ่อใดครับลูกเพิ่นนี่
แม่นี่เป็นลูก CY096 ครับ
ตัวแม่เป็นลูกซีไว้บัดนี้ลูก
แต่นี่ลูกสติงเล่ครับ
บัดนี้ตัวนี้เป็นลูกสติงเล่นะครับเป็นตัวผู้จักเดือนแล้วครับลูกนี่
ครับ ตอนนี้สิเข้า3 เดือนครับ 2 เดือนกว่าครับ
จะเข้า 3 เดือน ผู้ใดมักหนอกต่างๆเอาไปเป็นพอพันธุ์หนาๆตัวนี้เลยล่ะครับผม
ลูกหมูครับ
2 จะ3 เดือนเป็นลูกหมูทั้งแม่ทั้งลูกนั่นแหละครับผม นี่บัดนี้แม่เพิ่นทับไว้ไปครับ
แม่ยังท้องว่างอยู่ครับ
แม่ยังท้องว่างอยู่เด้อพี่น้องแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับนี่
สูง146ครับ
146นะครับพี่น้องเป็นแม่หัวโล้นนะครับเห็ดเขาให้เรียบร้อยแล้ว นะครับ เป็น งวดลูกแรกเนาะ
ครับงอลูกแรกครับ
เบื้องแผ่นหลังยังเต็มเลยนะครับพี่น้องอันนี้ขนาดมันไม่ได้เต็มที่ที่พี่น้องครับยังอ้วนยังไง
ครับ
คู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้อยู่57,000 บาทครับ
57,000ผู้ใดมาของงามนะครับโดยเฉพาะแม่บล็อกตัวนี้นะครับเนาะ
แต่ก่อนแต่แม่มันเพิ่นซื้อ130,000ครับ
นี่เป็น แม่นแตะกอนเนี่ยแม่มัน130,000นี่ครับพี่น้องราคาตัวนี้นะครับเนาะอันนี้บอกให้ฟังเดือดดอก เอาผู้ใดมักเกียใหญ่ก็มาเอา นะครับ อย่าไปลูกไป เดี๋ยวให้เบิ่งเล็บชัดๆ นะครับเนาะ
เชื่องครับ นิสัยดี
พี่อวยงัวให้จักหน่อยเนี่ย เดี๋ยวเด้อ อวยใส่แสงให้จักหน่อยนะครับ
ครับ
เออ อย่าไปทางคุณออกไป
เอาลูกมา
นี่เด้อครับเด้อ อันนี้จับจูงได้เด้อครับพี่น้องนี่
เชื่องครับ
อยากให้เห็นสีชัดๆ เบิ่งแม่เพิ่น ถึงเชื่องหูหนึ่งเด้อครับพี่น้อง ครับ เออ นี่ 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 อ่ะ นี่ ลึกๆ จนที่รากดินครับนี่แหละ เออ นี่ นี่ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งพี่น้อง เอา เบิ่งมุมนี่ เดี๋ยวพอได้ลูกกันไปนำหมู่แล้ว ให้เบิ่งแต่แม่ก่อนก็ได้เนาะครับเนาะ นี่ เบิ่งชัดๆ นะครับ เอา บ่มีตำหนิหยังเนาะ
ครับ รับประกันตำหนิครับ
รับประกันตำหนิให้ หูสั้น ใหญ่หนา เอาไปจอดซะครับ
ครับ
อันนี้ดำฮอดหัวนมเด้อครับ ดำ
ครับ หมดเลย หัวนมดำ เลี้ยงลูกดีครับ
เลี้ยงลูกดี
หัวนมดำ
นี่นะครับ ใหญ่ปานงัวเถิกครับพี่น้องตัวนี้ อ่ะ นี่แหละครับผม ก็สิมีปานตรงนี้นิดนึง แต่ว่างามใหญ่หนานะครับเนาะ นี่เล็บสวยๆ เลย
ตระกูล CY เลยครับ
อ่ะ สาย CY ครับพี่น้องครับ เอา ใหญ่หนาลึกเด้อครับเด้อ คุณ ลูกมันหนาแท้เด้อครับ เดินไปอยู่นำหมู่แล้วนะครับเนาะ เบิ่งให้จบกันแล้วกัน ผู้ใดมักของใหญ่ อ่ะ เบิ่งมุมไกลๆ นำ เอาไปเห็นซุมุมแล้วครับผม นี่ ต่อไปน่าจะเอาแม่นี่แหละครับผม
เฮ้ย
เออ เดี๋ยวนะครับ เพิ่นไล่ลูกมาก่อนนะพี่น้อง อ่ะ มา มาลูกมาเร็ว เดี๋ยวเพิ่นไล่มานะครับ นี่เบิ่งตัวลูกของเมื่อกี้เด้อครับเด้อ เด้อ
เฮ้ย
นี่ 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 ตัวลูก
เฮ้ย
นะครับ เออ บัดนี้ไอ้ต่อไปก็สิเป็นแม่ลูกนะครับเนาะ <coughs> นี่เด้อครับเด้อ เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูก โอ้ ลูกตัวแดงๆ นี่เป็นของแม่นี่ครับผม
ครับ
กะเบิ่งแล้วโครงสร้างใหญ่ ตัวนี้สูงเท่าไหร่บุนี่
ตัวนี้สูง 150
55 ถึงบ่ 55 เกินบ่ตัวนี้
เกิน เกินครับ
เนาะ
เกินหลายอยู่ครับ
เกิน
ตีไว้ต่ำๆ เลยครับ 150
ตีต่ำๆ นี่คือ 150 ประกันให้เด้อครับ นี่นะครับ ลูกตัวนี้นี่งามๆ ครับผม ลูกตัวแม่เด้อครับเด้อ อันนี้ลูกพ่อใดครับนี่
ลูกสาวพริกแดงครับ
ลูกพริกแดงจักเดือนแล้วครับ
เข้า 4 เดือนครับ
เข้า 4 เดือนนะครับพี่น้องครับ เดี๋ยวผมไล่งัวไปทางนี้กัน เดี๋ยวผมจะได้ถ่ายให้พี่น้องเห็นชัดๆ นะ ไปหุ่นลงไป จะเข้า 4 เดือน แม่เพิ่นทับไปหรือท้องไปครับ
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างเด้อครับพี่น้องครับ เอาเข้าใส่แม่ลูกไป เออ นี่แม่เพิ่นเป็นงัวโบดให้ลูกแดงเข้ม แม่ท้องว่าง เป็นงัวลูกแรกเนาะ
ลูกแรกเลยครับผม
ลูกแรกเลยล่ะพี่น้องครับนี่นะครับ อ่ะ คู่นี้ใหญ่ๆ นี่ คู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้อยู่ 53,000 บาทนะครับ
อันนี้ 53,000 ผู้ใดมักงัวใหญ่เด้อครับพี่น้อง เห็นบ่ เดี๋ยวเด้อ ทางนี้มันสิมืดจักหน่อย เดี๋ยวผมอวยงัวให้จักหน่อยกันครับ นี่ เอา เดี๋ยวผมดึงงัวไอ้อวยทางนี้กันนะพี่น้อง อวยทางนี้ลงมาจะได้เห็นชัดๆ เออ นี่ นี่ 53,000 นี่ โอเค เอาลูกเข้าใส่ครับบัดนี้ จะได้เห็นสีชัดๆ นะครับเนาะ ลูกเข้ามาทางนี้ลูกมา เออ นี่ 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 เอา เบิ่งมุมนี่จะได้เห็นสีชัดๆ นี่ล่ะ 53,000 นี่เบิ่งเอา นี่ผลงานเพิ่นครับผม แดงจึ่งขึ่ง ตัวแม่เด้อครับเด้อพี่น้อง ลูกตัวแม่ ตัวนี้แม่เพิ่น นี่นะครับ เอาผู้ใดมักเฟรมใหญ่นะครับ พี่น้อง มักของใหญ่ๆมาเอานะครับเล็บบ่มีปัญหาดอกเดี๋ยวให้เบิ่งชัดๆนะครับ นี่เป็นงัวลูกแรก
เชื่องครับเชื่องดี
บดจัดเต็ม หูเชื่อง นี่นะครับ อ่ะด้านซ้ายด้านขวาตัวนี้บ่มีปานบ่มีด่างผู้ใดมาของใหญ่เด้อครับพี่น้องครับหมู่ร้อยใส่155ขึ้นไปหา160ในตัวนี้เลยล่ะ อ่ะยังสิสูงใหญ่ไปได้อีกทีนี่ นี่นะครับแต่ว่าลูกนี่งามแท้เงาหางยังใหญ่เลยล่ะตัวนี้ นี่ เออนี่ด้านขวาของลูกเพิ่นบ่ปานบ่ด่างนะครับเนาะอ่ะเบื้องตอนคู่กันนะครับ นี่ส่งฟรีทั่วอีสานต่อเอาต่อเบื้องนะครับ เบื้องเงาหาง นี่ลูกเพิ่นเงาหางบักใหญ่นะครับอ่ะสองเบอร์แล้วเบอร์ที่สามครับ เบอร์ที่สามมาคูเท้านี่เนาะ
ครับผม
อันนี้ผู้ใดหาเท้านะครับ พี่น้องครับง้อขาวนะครับอ่ะลูกตัวแม่เป็นลูกเป็นเท้าโบดนะครับเนาะ
ครับ
แม่ก็ค่อนข้างที่จะใหญ่ลูกกับตัวใหญ่เลยเด้พี่น้อง ลูกพ่อได้ครับนี่
ตัวนี้ลูกวิโก้ครับ
วิโก้ลูกจักเดือนแล้วครับ
6 เดือนครับ
6 เดือนลูกวีโก้
เอ้ยบ่แม่นเด้ครับตัวนี้ลูก 9 เดือนครับ
ลูก9 เดือนนะครับเด้อตัวนี้
ครับลูก9 เดือน
9 เดือนลูกของวีโก้เนาะ
ครับ
วีโก้
แม่ท้องครับ6 8 7 เดือนครับ
อันนี้แม่ประกันท้องแม่นบ่ครับ
ครับประกันท้อง
อันนี้คือซื้อ2ได้3ได้อพี่น้องเด้อย้ำให้แล้วแม่ตรวจท้องให้แล้วเนาะครับเนาะ
ครับผม
2ได้3งวลูกใดครับ
งวลูกแรกครับ ลูกสองในท้องครับ
ลูกแรกลูกที่สองสิไป คู่นี่เท่าไดครับนี่
คู่โอ้กล่องเราลง
เออไม่ยังนะครับตั้งขึ้นเนี่ยนะ
บ่เป็นหยัง คู่นี้อัน35,000 บาทครับ
คู่นี่35,000ได้อพี่น้องครับ
ซื้อสองได้สามครับ
อันนี้คือซื้อสองได้สามเป็นงัวลูกแรกพร้อมนะครับเนาะนี่สองได้สามนะครับเนาะนี่งามๆเลยนะครับ อันนี้แม่สีสูงนี่เท่าไหร่ครับนี่
145
145บวกเด้อครับเด้อ
ครับ
145ไปหาใส่150พุ่นละแม่เพิ่นแม่สดลูกสวยนะครับ เออนี่นะครับอ่ะมาเบิ่งทางหางทางถ่ายกันมานี่นะครับ นี่เอาหางใหญ่ๆเลยนะครับเนาะเออนี่ด้านขวาอ่ะขวากับบ่มีปานบ่มีดังอย่างนะครับ พี่น้องครับงามเดี๋ยวไปนี่นมกะบ่มีติ่งนะครับผมเอออ่ะอยากได้ก็มาเอาคู่เนี่ยอันนี้เป็นเบอร์ที่3นะพี่น้องครับ
ครับ
เบอร์ที่3เอาพี่น้องมาคู่ใดต่อไปสิพาเบิ้งเบอร์ที่4นะครับทั้งหลังนี่แหละพี่น้องอ่ะเบอร์ที่4กะแม่ลูกตัวแม่นะครับเออดันไทยแม่ไม่อีกครับเดี๋ยวเห็นชัดๆอ่ะอันนี้เป็นลูกตัวแม่ลูกนี่งามๆเด้อครับเด้อนี่ลูกแดงจึงครึ่งเข้มๆเป็นแม่หัวโล้นนะครับเนาะอ่ะแม่หัวโล้นมาทางนี้ลูกมาอันนี้ลูกพ่อใดลูกจักเดือนแล้วครับ
ครับ ครับ ลูกสติงเล่ครับ
ลูกสติงเล่จักเดือนแล้วครับ
ลูกสติงเล่อัน 5 เดือนครับ
ลูกสติงเล่5 เดือนเด้อพี่น้องครับตัวนี้แดงจึงครึ่งคือกัน5
ครับ
เดือนนะครับโบดเข้มแดงเข้มสีจริงๆนี่วันนี้แม่ท้องไปครับ
แม่ผสมกับช็อกโกแลตได้อาทิตย์หนึ่งนี่แหละครับ
อันนี้แม่ทับได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะครับ พี่น้องเอาไปรุ่นพันรอบเอาไปรุ่นเอานะครับเนาะเบิ้งแล้วก็น่าจะว่าลูกแรกคือกันมั้งตัวนี้
ครับ ครับผม
ลูกแรกลูกที่สองสิไปนะครับเงาหางลูกใหญ่ๆแม่นี่สูงเท่าไหร่ครับ
สูง145ครับ
สูง145นะครับเด้อเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกเขามาเฮียงทางขวาให้นะครับ พี่น้องจะได้เห็นเทียบกันชัดๆมายืนเฮียงข้างขวาแม่นี่นะครับสูง145ได้เด้อครับพี่น้อง
ครับ
เดี๋ยวหามุมให้ดีๆกันพี่น้อง มันจะได้เห็นสีชัดๆมายืนข้างขวานี่แม่นี่แม่ลูกเขานี่เอาบีบมุมเล่นเอาคู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้เปิดไว้อยู่44,000 บาทครับ
44,000เด้อครับพี่น้องผมพยายามให้มุมนี้ให้พี่น้องเห็นสีชัดๆนะครับ44,000ผู้ใดมักของงามแดงๆเข้มๆนะครับเนาะเอาหางใหญ่ๆได้ของดีแท้พี่น้องครับเงิน 44,000นี่ต่ออีกนะครับ เอาดูมุมนี้ นี่เอาเบิ่งเอา 44,000ได้ของดีนี่แหละครับเราสิพาไปเบิ่งรายละเอียดใกล้ๆกันเนาะบัดนี้เบิ่งมุมสูงมุมแผ่นหลังสีนี่บ่ปานบ่ดังนะครับลูกเพิ่นพี่น้อง นี่เบิ่งคักๆก่อนนั่นลูกตัวแรกไฟเห็นบ่ชัดมาแล้วนะครับแม่กับโบดเต็มนะครับ นี่นะครับ เอาเดี๋ยวนะ สิพาเบิ่งแม่ฟังนี่นะครับ นี่นะครับฟังสายของแม่กับบ่ปานบ่ดังหยังดอกพี่น้องเดี๋ยวปลาจะเห็นดำๆคือมันเปียกก็ซื้อเด้อครับนั่น นี่นะครับ นี่ ถ่ายมุมนี่ก็ได้อันนี้ให้เบิ่งไอ้หุ่นนะครับเด้อสีอาจจะบ่เห็นชัดปานใดดอกมุมนี้แต่สิพาไปเบิ่งฟังนี่กันแล้วกัน ถ่ายให้ดูชัดๆผู้ใดฟ้าวเลื่อนไปเบิ่งครับเลื่อนไปเบิ่งข้างหน้าเลย นะครับ นี่ เอา นี่แหละครับของงามๆก็เป็น คู่หนึ่งที่ถือว่างามอีกนะครับเนาะผู้ใดอยากจะได้งวงามก็มาเอาหมู่นี้ไปได้คู่ต่อไปครับ
ต่อไป
คู่ต่อไปคู่แดงนี่ป่ะ
ครับคู่แดงเป็นแม่ลูก
คู่แดงกำลังยืนสวยแล้วครับโอเคแล้วมุมนี่ อันนี้เป็นลูกโตผู้นะครับพี่น้องแม่หัวโล้น ลูกอะค่อนข้างที่จะโตใหญ่แล้วล่ะมาเบิ่งว่าลูกพ่อใดครับตัวถึงลูก
ตัวนี้ว่าชัดเจนนะครับมันทับโหลดแล้วครับแต่ว่าจำบ่ได้
อันนี้ลูกว่าชัดเจนว่าลูกพ่อใดแต่ว่าน่าจะทับหลอดเป็นเกิดจากแม่หัวโล้นใหญ่ๆนี่แหละครับผม
ครับ
แม่สูงเท่าไหร่ครับ
แม่สูง149ครับ
อันนี้149 150ใส่นี่นะครับเนาะ เป็นงัวลูกที่ไหนครับ
ลูกแรกเลยครับผม
เป็นงัวลูกแรกคือกัน
ครับ
แม่ทับไปครับนี่
แม่ยังท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างคู่นี้ก็ใหญ่คือกันคู่นี้เท่าไหร่ครับ
คู่นี้36,000 บาทครับ
คู่นี้36,000เด้อพี่น้องเด้อเดี๋ยวสิพาเบิ้งทางหน้ากันแล้วกันเนาะ คู่นี้ ก็ถือว่าเฟรมใหญ่คือกันให้ลูกมานี่แข้งขาใหญ่ได้ล่ะ เป็นลูกตัวผู้งัวลูกแรกนะครับ สิพานำเบิ้งลูกทางนี้นะครับเนาะ นี่ นี่ลูกเพิ่นนะครับเดี๋ยวสิเบิ้งข้างนี้ นะครับนี่แม่เพิ่นพี่น้องครับ อ่ะ นี่ แม่ฟังขวากับบ่ปานบ่ดังนะครับ มาเอาแต่ละลูกเพิ่นลูกไปเล่นน้ำตัวพุ่นแล้ว ลูกตัวผู้ได้พี่น้องครับ36,000กว่าๆนะครับเนาะ เดี๋ยวได้ไล่ลูกไปหาแม่เข้ากัน ไปลูกไป อย่าเฝ้าเออนี่อย่าเฝ้ามาดบกัน
สูงยาวครับ
แม่นโครงสร้างใหญ่ดีนะครับเนาะ นี่ตัวนี้ อ่ะ ผู้ใดมักใหญ่ๆแบบนี้ก็มาเอาคู่นี้ครับนี่
ครับ
ให้เบิ่งมุมนี้นะครับเนาะ นี่แหละ เอา นี่ ให้เบิ่งเล็บครับเดี๋ยวเบิ่งคู่ต่อไปครับ
คู่ต่อไปแม่โบ๊ทนะครับผม
อ่ะ โอ้แม่โบ๊ทนี่เด้อครับพี่น้องเป็นแม่ลูกเดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกมาก่อน โอ้ลูกมันโตผุ่นงามอยู่เด้อล่ะลูกตัวแม่
ครับ
นะครับ เอา แม่นี่ลูก ตัวแม่ลูกบักหนาเลยล่ะครับ นู่นให้ตัวเพิ่นไล่มา พี่น้องมักตัวใดมาเบิ่งเอา นี่นะครับ เป็นแม่ท่อโบด นะครับ ลูกตัวแม่ แดงค้าคักพี่น้องครับ ลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ตัวนี้ลูก5 เดือนครับ
5 เดือนลูกของพ่อใดครับ
KF31 ครับ
KF31 เด้อพี่น้อง ไอ้แม่เพิ่นทับไปหรือท้องไปครับ
แม่ท้องว่างครับ
แม่ท้องว่างนะครับเด้อว่าท่านได้ทับ แต่ว่าเห็นผลงานนี่ก็ถือว่า ให้ลูกมาสวยนะครับ แม่นี่สูงอยู่เท่าไหร่ครับ
146 47อยู่หรอครับ
146 147นะครับเนาะ แม่ทอโบทลูกแดงโบทนะครับ คู่นี้เท่าไหร่ครับ
29,000 บาทครับ
29,000เอาวันดากแมวมาทางนี้เห็นไหมครับ
เอาไป
เออเดี๋ยวได้พี่น้องจะเห็นสีเดี๋ยวผมติดรถอยู่ทางนี้ นี่นั่นนั่นลูกคน นะครับเออเอาลูกมาทางนี้ครับอันนี้นี่มุมนี้ยังเห็นสีนะครับพี่น้อง สูง146 147เออเอาลูกเข่าขวาครับเออนี่ตัวลูกเพิ่นนี่งัว20,000กว่าพี่น้องเป็นเอาครับว่า ลูกตัวแม่ได้ครับนี่ อ่ะลูกก็ถือว่าแข้งขาใหญ่ๆ ลูกนี่เขาบ่เกิดซ้ำพี่น้อง
ครับ
เบิ้งเงาหางเอานะครับเนาะ นี่เบิ้งท้ายเบิ้งเงาหางใส่กันแม่กับลูกนะครับ นี่แหละผู้ใดหาอยากได้เกรด20,000กว่า อยากได้หัวโล้นพร้อมเอามาเอาคู่นี้ครับผมลูกตัวแม่สีแดงพร้อม นะครับ นี่20,000กว่าๆนะครับ นี่เบิ้งแผ่นหลังตัวยาวพร้อมนี่พี่น้องลูกเพิ่น ดูชัดๆไปเลยตำหนิบ่มีหยังนะครับเด้อนมเหลียวไปก็บ่เห็นมีติ่งหยังนะครับ นี่ เล็บสวยๆเลยนะครับ นี่ นะครับ พี่น้องมักดันลูกออกมาอีกครับ เออนี่นะครับผมอยู่ทางนี้เพราะว่าผมอยากให้พี่น้องเห็นสีนะครับเด้อ ทางนั้นลงไปเออเอานี่เบื้องฝั่งซ้ายของ ลูกเพิ่นนะครับ นี่ เออเอา เบื้องมุมนี่นะครับเด้อ20,000เท่าใดก็ครับ
29,000 บาทครับ
29,000เอาพี่น้องเลือกเอา นะครับสนุกเลือกคู่ต่อไปครับ
คู่ต่อไปเป็น
บ่แน่ใจว่างัวสาวหรือแม่ลูก
แม่สาวน้อยครับ
แม่สาว ตูมันตูหนาๆ ครับ
ครับ
โอ้ เอาผู้ใดหางัวสาวอยู่เอาไปเป็นแม่บอกกับตัวนี้ได้ละนะครับ นี่โครงสร้างดีสูง 135 ขึ้นนั่นแหละตัวนี้
ครับ
เอาตัวนี้งัวสาวลูกพ่อได้จักเดือนแล้วครับ
ตัวนี้ลูกวิโก้ 2 ล้านครับ 7 เดือนครับ
7 เดือน สูงเท่าไหร่พี่ ถึง 140 บ่
สูงเกือบ 140
มันเกือบ 140 พุ้นนี่พี่น้อง คือตีต่ำให้ซื่อๆ ได้ว่า 135 นี่ มันสูงเกือบ 140 7 เดือนนึงเด้ ตัวนี้พี่เปิดเท่าไหร่
25,000 บาทครับ
25,000 เด้อครับเด้อ ตัวนี้แม่บอกโครงสร้างดีๆ นะครับเนาะ เดี๋ยวเบิ่งไกลๆ ให้เบิ่งหนังคอนะครับ ผู้ใดมักหนาๆ นะครับ หนาๆ อ่างๆ ลึกๆ เล็บสวยๆ เด้อครับพี่น้อง เราสิพาเบิ่งเงาหาง เราสิเลาะเบิ่งอีกข้างหนึ่งนะครับ เงาหางกะถือว่าใหญ่ดีเลยล่ะตัวนี้
ครับ
นะครับ
ฉีดยาให้ก็ตื่นครับ
อ๋อ เพิ่งฉีดยาให้ตื่นนะครับพี่น้อง เอา นี่นะครับ เดี๋ยวสิเลาะเบิ่งข้างทางขวาให้ กะบ่ปานบ่ด่างหยังดอก นี่เงาหางใหญ่ๆ นี่แหละครับผม นี่ยังใหญ่เลยนะครับ แล้วสิเลาะเบิ่งข้างขวา นี่นะครับ ฝั่งขวา นี่ฮะ มาเบิ่งตัวต่อไปครับ อันนี้เป็นงัวสาวป่ะนี่
สาวครับ
อันนี้สาวโล้นธรรมชาติเด้อครับ
เละ
ตัวนี้ใส่ 140 กว่าเลยล่ะครับ
ครับ ครับ
ยกคู่ไปก็ได้เด้อพี่น้อง เอาตัวนี้งัวสาวลูกพ่อใดครับ
ลูก 68 ครับ
ลูก KF68 จักเดือนนี่ 15 เดือนไป
17 เดือนครับ
17 เดือนนะครับพี่น้อง เอางัวสาว 17 เดือน สูง 140 กว่าเด้อตัวนี้พี่น้องครับ
ครับ
เปิดเท่าไหร่ครับ
26,000 บาทครับ
ตัวนี้ 26,000 ตัวนั้น 25,000 ถ่ายยกคู่เพิ่นกับสิลดพิเศษให้อยู่ดอกสำหรับผู้อยาก
ครับ
ได้งัวสาวนะครับเนาะ ตัวนี้บดเข้มเลยเด้อพี่น้องครับ นี่ข้อขาแข้งขานี่ก็ถือว่าดำเข้าลึกเลยล่ะ ผู้ใดหางัวสาวอยู่ก็มาเอาครับ หรืออยากได้งัวสาวตัวนี้ไปกับแม่ลูกคู่ใดก็ได้เด้อครับเด้อ นี่โล้นธรรมชาติสวยๆ เลยล่ะ นี่เบื้องข้างขวาครับผม นี่ อ่ะ ไปถ่ายให้เบิ่งคู่กัน พี่น้องมักอันใดนะครับเนาะ นี่ นี่ เอา มัก นี่ มักตัวนี้ก็เอา อ่ะ เดี๋ยวต่อไปให้เพิ่นเบิ่งตัวต่อไป เดี๋ยวให้เพิ่นไล่ลูกขึ้นก่อนเด้อพี่น้อง ตัวนี้น่าจะงัวท้องนะครับ
ครับ ท้องครับ
ท้องกี่เดือน 7 เดือนไปแล้วนี่
8 เดือนครับ
เพราะว่ามันบวมแล้วพี่น้องครับ เตรียมกินน่องเลยแหละ
ครับ
พี่น้องไปหาหม่องเอาใบบักสีดาไปโลดตัวนี้ เตรียมได้กินน่องเลย 8 เดือน
ครับ
มันท้องกับพ่อใดครับ
จงอางไฟครับ
ท้องกับจงอางไฟเด้อครับพี่น้อง จงอางไฟตัวบักใหญ่เด้อครับ ตัวจริงผมเห็นแล้วเป็นของ
ให้ลูกเก่งไงครับ
ทรัพย์เจริญฟาร์มอยู่กาฬสินธุ์อยู่แถวๆ สมเด็จนี่ครับผม ท้อง 8 เดือน สูงเท่าไหร่ครับ
สูง 140 ครับ
140 อ่ะ ผู้ใดมักงัวที่ยืนงามๆ เด้อครับพี่น้อง ลูกจงอางไฟนี่พอมันยืนดีดีดิ นี่ ตัวนี้ก็ยืนดี เอาให้ลูกออกมางามแน่นอนครับผม เป็นงัวลูกใดครับ
ลูกแรกเลยครับ สาวท้องแรกครับ
งัวลูกแรกนะครับเนาะ เดี๋ยวได้พี่น้องตัวสาวบัง ยับไปอีกลูก ไป เอาไป ให้เบิ่งท่าเดินท่าหยัง เอา ตำหนิบ่มีดอก เอาไปทางพุ่นออกไป ไป เดี๋ยวนะ ดันให้
ครับ
ดันคันนี้จักหน่อย มันจะได้เห็นแสง เพราะว่าน้ำมันออกแล้วพี่น้อง เดี๋ยวได้ให้เพิ่นดันไป เออ พี่น้องจะเห็นสีชัดๆ ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
24,500 บาทครับ
นี่ 24,500 นะครับ 20,000 มิลๆ นี่แหละครับผม นี่ 24,000 งัวสูง 140 กว่า เตรียมสิกินน่อง ใกล้สิออกแล้ว ถ้าสมมุติว่างัวพี่น้องอยู่คอกโตจังซี่สิขายเท่าใดเอา เออ คิดเบิ่งเอาเถาะ นี่เพิ่นเปิดเบาๆ ให้เลย
น่าเลี้ยงครับ
24,000 น่าเลี้ยง แม่น พร้อมไปส่งให้ทั่วอีสานพร้อมนะครับเด้อพี่น้อง ส่งให้ฟรีเลยนะครับ โบดเข้ม แล้วก็เล็บสวยๆ เลยล่ะ แล้วก็เป็นงัวที่ฮู้พร้อมเด้อพี่น้องครับ ตัวนี้บ่ตื่นพร้อมนะครับเนาะ อ่ะ อยากได้ก็มาเอาราคานี้ครับ นี่ อ่างๆ เตรียมกินน่องเลย นี่นะครับ อ่ะ น้ำมันออกแล้วเด้อพี่น้อง
น้ำออกแล้วครับผม บ่โดนครับ เร่งๆ บ่โดน ย่านออกก่อน
บ่โดนเลยล่ะ ผู้สั่งซื้อก็อย่าให้ไกลจากนี้ มันสิออกก่อนทั้งรถ <laughs> นี่ เอาไปได้ตัวนี้ได้กินน่องแท้ๆ ละ
ครับ
นี่ ถ้าน่องหนึ่งก็บ่น้อยร้อยเลยไหม อ่ะ อึ๊บ เดี๋ยวนะ ผมลอดขึ้นไปนี่กัน อึ๊บ
ฮู้ครับ เชื่อง
ฮู้เชื่องนี่พี่น้องครับ โบดเขาลึก นี่ ฮู้ถึงเชื่อง จับได้บายได้เด้อครับเด้อนี่
ออกลูกก็ง่ายอยู่ดอกม่วงสิ
นี่
ครับ
แต่เลี้ยงง่าย เอา ตัวต่อไปใหญ่ๆ นั่นนะครับ
อันนั้นติดจองแล้วครับผม
โอ้ นั่นติดจอง งัว ครับ งัวท้องบ่ครับ
ครับ ท้องครับ
อ่ะ งัวหัวโล้นตัวนี้ไซส์ใหญ่คือกันนะครับ ไซส์ 150 กว่าไปหา 160 พุ้น สำหรับผู้ใดอยากจะได้งัวท้องไซส์นี้ ให้ไปติดตามเฟซเพิ่นหรือโทรมาถามก่อนได้เด้อครับเด้อ เพราะว่าบางครั้งเอาหมู่ใหญ่ๆ มาจังซี่กะ คนที่เพิ่นหาอยู่เพิ่นก็โทรมาเอาก่อนนะครับ บ่ได้ลงคลิปดอก
ครับ
อันนี้ถ่ายให้เบิ่งซื่อๆ ไซส์นี่ จังซี่นี่ปิดไปเท่าไหร่ครับ ถามให้ฟังแหน่
34,000 บาทครับ
ประกันท้องแม่นบ่ครับ
ประกันท้องครับ
นี่ ผู้ใดจัง
ส่งสกลหมดเลยครับ
ส่งสกล 34,000 ไหมพี่น้อง
300 กว่าโลเลยครับ
โอ้ย พวกไปขายต้อนไปฮอดกาฬสินธุ์ได้กำไรแล้วตัวนี้ บ่ต้องฮอดสกลดอกนี่ นี่
160 เลยครับ
ใส่ 160 บาทพี่น้อง ว่า 30,000 กว่าหนึ่งแหม ได้งามคักซะ ผู้เอาไปก่อนก็ได้ ท่านละ ผู้ใดโทรก่อนก็ได้ก่อนท่านละครับผม โทรมาต่อโลด แล้วเว้าง่ายคือหยังนี่ครับพี่ออด เอา นี่ เบิ่งนี่ มันได้กำไรอีหยัง เอาถาม ครับ ตัวง่ายเห็นบ่ มีแค่นี้บ่ครับ
ครับผม
อ่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบขอพอไว้แค่นี้ครับ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ